เมื่อหนุ่มแฮกเกอร์ที่ชอบแฮกเฟซของคนอื่นไปหลอกเอาเงินของใครต่อใครมามากมายจนสุดท้ายเขาได้เจอตุดตาตามตอเมื่อเขาได้แฮกเฟซของคนที่ตายไปแล้วได้กลับมา on อีกครั้งทำให้เรื่องราวสุดหลอนมันเกิดขึ้นกับตัวเขาก็มีวิญญาณคอยตามราวี
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่าข้อความจากกานดาเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้แต่ถ้าใครอยากรับฟังเดี๋ยวเราไปฟังกันเรื่องราวเริ่มต้นที่มีตาคนหนึ่งเขากำลังนั่งดูหนังออนไลน์ที่มีชื่อเรื่องมอนซ่อนผีอยู่ซึ่งขณะนั้นก็มีแชทเด้งขึ้นมาซึ่งเป็นเฟซจากลูกชายของเขาที่ทักเข้ามานั่นเองตาเลยเรียกยายให้เข้ามาดูด้วยเพราะว่าปกติร้อยวันพันปีลูกไม่เคยทักมาเลยแต่วันนี้กลับทักมาน่าจะมีเรื่องอะไรซึ่งลูกชายของเขาที่มีชื่อว่าเหมก็ทักมาขอยืมเงินห้าร้อยบาทเพื่อเป็นค่ายาแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันค่ายาอะไรเหมบอกกับพ่อและแม่ว่าตอนนี้เขาอยู่ในห้องตรวจหมอบอกว่าต้องนอนโรงพยาบาลแต่ตอนนี้เหมไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทพ่อโอนมาบัญชีเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเหมจะให้มันไปกดตังค์ยายถึงกับอุทานออกมาว่าถึงกับต้องโรงพยาบาลเลยเหรอเนี่ยยายจึงบอกให้ตานั้นโทรไปหาลูกซึ่งตานั้นก็กดโทรไปแต่ลูกชายของเขานั้นกลับไม่รับสายด้วยความเป็นห่วงของยายยายจึงให้ตานั้นถามไปว่าน้าเหมนั้นเป็นอะไรแต่เหมนั้นตอบมาว่าเดี๋ยวเขาค่อยเล่าให้ฟังตอนนี้เหมือนจะแย่แล้วพ่อรีบโอนเงินมาก่อนเถอะตาเลยบอกให้ยายไปเอาบัตร
Speaker, speaker.
เอ ที เอ็ม มา ยายจึงบอกว่าให้เหมนั้นส่งเลขบัญชีมาด้วยเหมเขาจึงส่งเลขบัญชีมาเป็นบัญชีที่มีชื่อว่าสถิตจงเสถียรหลังจากนั้นตากับยายก็โอนเงินเข้าไปในบัญชีสถิตจงเสถียรและเรื่องราวก็ตัดมาที่เจ้าของบัญชีนั้นซึ่งเงินก็ถูกโอนมาเรียบร้อยแล้วสถิตจงเสถียรเป็นชื่อของผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าบอมที่แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่เหมลูกชายของตาและยายแต่เขานั้นแฮกเฟซของเหมเพื่อไปหลอกเอาตังของคนอื่นซึ่งนั่นไม่ใช่ครั้งแรกเขาเคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วซึ่งขณะที่เขากำลังดูเงินในบัญชีที่เขานั้นหลอกคนอื่นมาอยู่จู่ๆเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าตาก็โทรเข้ามาซึ่งตาโทรมาชวนบอมไปงานทริปรุ่นที่ได้จองทริปกันเอาไว้แต่บอมนั้นไม่เคยไปให้เห็นหน้าเลยตาจึงบอกกับบอมไปว่าคราวนี้บอมต้องมาเพราะว่าที่พักมันโคตรดีถ้าบอมนั้นจะไปก็ให้บอมนั้นโอนเงินมาในวันพรุ่งนี้ สองพันห้าร้อย บาทบอมจึงบอกไปว่าแพงชิบหายตาจึงบอกว่าตอนงานแต่งอีบีมึงก็เบี้ยวพวกกูไปแล้วรอบนึงรอบนี้ยังไงมึงก็ต้องมาเพราะว่าหลังจากเรียนจบมาบอมนั้นไม่เคยไปเจอเพื่อนฝูงเลยบอมจึงบอกไปว่าบ้านกูไม่ได้มีกิจการใหญ่โตเหมือนบ้านมึงนะเว้ยคือเงินมันไม่ได้หามาง่ายๆตาจึงบอกกับบอมไปว่าแต่เขาเห็น Facebook ของบอมนั้นชอบโพสต์อยู่ดีกินดีทั้งสิ่งของที่เขานั้นมีและอาหารการกินและการไปเที่ยวต่างประเทศและคิดว่าบอมนั้นขอเงินแม่ใช้อยู่บอมจึงบอกไปว่าแม่ของเขานั้นตัดหางปล่อยวัดเขาไปตั้งนานแล้วและเขานั้นจะหาเงินมาใช้ยังไงมันก็เป็นเรื่องของเขาหลังจากนั้นบอมก็กดวางสายตาไป และเขาก็ออกมากินข้าวข้างนอก ซึ่งขณะที่เขากำลังนั่งกินข้าวอยู่ จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาทักเขาว่าชื่อกรพัฒน์หรือเปล่า ซึ่งบอมนั้นก็ทำหน้างงว่าใครกันนะกรพัฒน์เธอจึงบอกว่าเธอนั้นชื่อฟ้า เป็นเพื่อนสมัยประถมที่นั่งข้างๆกัน บอมจึงแกล้งเนียนไปว่าเป็นกรพัฒน์แล้วบอกว่าอ๋อ ฟ้านะ ไม่ได้เจอกันนานมาก บอมจึงถามว่าฟ้านั้นมาทำอะไรที่นี่ ฟ้าจึงบอกว่าเธอนัดเพื่อนเธอมากินข้าว แต่จู่ๆเพื่อนก็เทเธอ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร บอมจึงถามกับฟ้าไปว่า งั้นมากินกับเราป่ะ ซึ่งคำถามของบอมนั้นไม่ใช่การกินข้าว แต่เป็นการนัดไปสบายเฮกันที่ห้อง ซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มาทำการสบายเฮกันอย่างเมามันที่ห้องของบอม หลังจากเสร็จกิจบอมตื่นมาในตอนเช้า เขาก็รีบเปิดกระเป๋าสตางค์ของเขา และเขาก็พบว่าเงินในกระเป๋าสตางค์ของเขานั้นหายไปจนหมด บอมเขาจึงรู้ว่าฟ้านั้นเป็นมิจฉาชีพ และแกล้งมาหลอกทักคนผิด เขาจึงจะใช้วิธีเดิมๆ คือการเข้าไปแฮ็ก Facebook ของคนอื่น จากโปรแกรมแฮ็กที่เขานั้นได้มาจากรุ่นพี่ และในโปรแกรมนั้นก็ระบุอีเมลแล้วก็รหัสผ่านใน Facebook เพื่อให้เขานั้นแฮ็กเข้าไป วันนี้เขาได้เลือกแฮ็ก Facebook ของผู้ชายที่มีชื่อว่าตั้ม เมื่อเขาเข้าไปก็พบว่าตั้มนั้นเป็นผู้ชายที่หน้าตาหล่อ แล้วก็ดูเหมือนว่าตั้มนั้นไม่ได้เล่น Facebook นี้มานานแล้ว เพราะว่ามีคนก็มาโพสต์หน้าไทม์ไลน์ว่าตั้มนั้นหายไปไหน ให้ตั้มนั้นโทรกลับหน่อย บอมจึงคิดว่าเขาจะใช้ Facebook ของตั้มนั้น เอาหน้าตามาใช้เป็นประโยชน์ หลังจากนั้นเขาก็ทักไปหาผู้หญิงที่มีชื่อว่าเจนนี่ และรู้สึกว่าเจนนี่นี้จะมี something อะไรกับคนชื่อตั้ม เพราะว่าเธอนั้นก็เคยทักมาหาตั้ม และถามว่าตั้มหายหน้าหายตาไปไหน บอมจึงแกล้งเนียนและทักไปว่าทำอะไรอยู่ เจนนี่จึงตอบกลับมาว่าตั้มหายไปไหนมา คิดถึงจังเลยอะตัว บอมจึงบอกไปว่าช่วงนี้ยุ่งๆ เดือดร้อนนิดหน่อย พอช่วยเราได้ไหม เจนนี่จึงบอกว่าได้สิ บอกมาเลย แต่ว่างๆมาเจอกันหน่อยนะ บอมจึงตอบกลับไปว่าได้เลย และเจนนี่เขาจึงถามกลับมาว่า แล้วจะเอาเท่าไหร่ละรอบนี้ ซึ่งคนชื่อตั้มนั้นก็เคยยืมเงินคนที่ชื่อเจนนี่มาก่อนแล้ว บอมจึงแกล้งเนียน ขอแค่พันเดียวพอ แล้วก็ฝากให้โอนเข้าบัญชีสถิตจงเสถียรให้ด้วย ซึ่งขณะนั้นจู่ๆก็มี Facebook ของผู้หญิงคนหนึ่งทักเข้ามาใน Facebook ของตั้ม เธอมีชื่อว่าการดา เธอได้ทักเข้ามาใน Facebook ว่า เอาเงินกูคืนมา กูว่าแล้ว มึงยังไม่ตาย บอมจึงเข้าไปส่อง Facebook ของการดา แล้วก็พบว่าการดานั้นชอบโพสต์ status เพ้อๆลงในหน้าไทม์ไลน์ของตัวเอง ว่าคำว่าเสียใจคงไม่พอ และบอมก็สังเกตว่าการดานั้นมีเพื่อนใน Facebook น้อยมากๆ และแคปชั่นแต่ละแคปชั่นของเธอนั้นก็โคตรเสียว หลังจากนั้นการดาเธอก็ทักเข้ามาอีกว่า มึงคิดจะหนีกูไปไหน กูรู้นะว่ามึงอ่านอยู่ จึงเข้าไปส่องใน Facebook ของการดาต่อ ซึ่งรูปของเธอแต่ละรูปก็เป็นรูปที่ค่อนข้างที่จะหลอนมากๆ เธอได้ทักมาอีกว่ากูจะตามล่ามึง บอมเขาจึงตัดสินใจปิดแชททั้งหมดใน Facebook ของตั้ม เรื่องราวตัดมาที่การดา ซึ่งเธอนั้นได้ทำการแฮ็ก ไอ พี ที่อยู่ของบอมที่กำลัง on เฟซของตั้มอยู่ และเธอก็ได้รู้ว่าบอมนั้น on เฟซจากที่ไหน หลังจากนั้นบอมเขาจึงกดออกจาก Facebook ของตั้ม และเขาก็พบว่าโปรแกรมแฮ็ก Facebook มันกำลังปิดตัวแล้วก็เกิด error ขึ้น ซึ่งตัวของบอมนั้นก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่กานดา ซึ่งเธอกำลังแฮก ไอ พี ของบอมอยู่นั่นเอง หลังจากนั้นโปรแกรมแฮก Facebook มันก็ปิดตัวลงแล้วก็เกิด error ขึ้น ตัวของบอมจึงรีบโทรไปหาพี่ระ พี่คนที่สร้างโปรแกรมนี้ให้กับบอม บอมจึงบอกไปว่าจู่ๆมันก็ขึ้น error ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เขากำลังไล่ปิดมันอยู่ เพราะว่า error มันขึ้นเยอะมากๆระจึงบอกกับบอมไปว่า โปรแกรมนี้มันคำนวณข้อมูลจาก database มันจะปิดตัวลงเมื่อมีคนตรวจจับบอมได้ ว่าบอมนั้นอยู่ที่ไหน ไม่แน่ คนที่ตรวจจับเจอบอม เขาพยายามจะแฮกบอมกลับ โปรแกรมที่เขาสร้างเอาไว้ มันเลยปิดตัวเอง ลาจึงแนะนำให้บอมนั้นไปอัพเซิร์ฟใหม่ที่เขาได้ปล่อยลงมาให้อัพ หลังจากนั้นบอมจึงมานั่งเล่น Facebook ของเขาที่ร้านกาแฟ แล้วเขาก็สั่งกาแฟอเมริกาโน่ ขณะที่บอมเดินไปรับกาแฟ เขาจึงขอรหัส Wi-Fi ที่ร้านกาแฟนี้ และเขาก็นำไปเชื่อมต่อใน Facebook ของเขา ซึ่งบอมนั้นเขากำลังแก้โปรแกรมอยู่นั่นเอง แต่จู่ๆโปรแกรมมันก็หายไป และมีโฟลเดอร์ที่ถูกแชร์มาอยู่หน้าเดสก์ท็อปของเขาที่มีชื่อว่าทูตัมซึ่งบอมเขาก็งงมากว่ามันคืออะไร เมื่อเขากดเข้าไปดูก็เจอกับ notepad ที่ถูกเขียนจากกานดา เธอได้เขียนไว้ว่า กูรู้มึงอยู่ไหนไอ้เฮียตั้ม กูตามจาก ไอ พี มึงได้ มึงพลาดแล้วที่ออนเฟซ มึงลืมไปแล้วหรอว่ากูเป็นใคร เมียเนื้อสุดรักของมึงไง ไอ้ตอแหล ซึ่งตัวของบอมก็คิดว่ามันเริ่มจะมากเกินไปแล้ว เขาจึงเข้าไปใน Facebook ของกานดา แล้วก็ไล่ดูใน Facebook ของกานดา ซึ่งก็ยังเหมือนเดิม เขาก็ได้เห็นโพสต์ของกานดาที่พิมพ์เพ้ออะไรไปเรื่อยเปื่อยว่าได้โปรดกลับมาได้ไหม เขาจึงเข้ามาใน Facebook ของตั้มอีกครั้งหนึ่ง และดูแชทย้อนหลังของกานดากับตั้มที่คุยกัน เขาจึงพบว่าตั้มนั้นบอกเลิกกานดา ซึ่งกานดาเธอก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นผิดอะไร เธอบอกว่าเธอนั้นทำเพื่อตั้มทุกอย่าง เรื่องราวจึงย้อนกลับไปในวันที่กานดาและตั้มนั้นเลิกกัน เธอพยายามขอร้องอ้อนวอนให้ตั้มนั้นอย่าไปจากเธอ เธอบอกกับตั้มไปว่าเราทำเพื่อเธอแค่ไหน เธอรู้ใช่ไหม แต่ตั้มนั้นบอกกับกานดาไปว่ายังไงคนที่ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อ่ะ เธอเข้าใจใช่ไหม กานดาจึงบอกกับตั้มว่าแต่เธอนั้นเคยบอกว่ารักเรา แต่ตั้มบอกว่ามันเปลี่ยนไปแล้วกานดาพยายามขอร้องอ้อนวอนตั้มและรั้งตัวของตั้มเอาไว้ แต่ตั้มเขาก็พยายามสลัดหนี ซึ่งกานดาเธอก็ถึงกับคุกเข่าและอ้อนวอนขอให้ตั้มนั้นไม่ไป แต่ตั้มนั้นก็ยังจะไปอยู่ กานดาจึงจับขาของตั้มเอาไว้ หลังจากนั้นเธอก็พูดออกมาว่าแล้วเงินแสนหนึ่งที่กูให้มึงไปล่ะ ซึ่งตั้มเขาก็ไม่ได้สนใจ และเขาก็สลัดมือของกานดาออกจากขาของเขา ก่อนที่เขาจะเดินออกไป และทิ้งท้ายคำพูดไว้ว่า ก็เพราะมึงเป็นอย่างนี้ไง ใครจะอยากอยู่กับมึงละอีเนิร์ด เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ตัวของบอมเขาเลื่อนไปดูแชทเก่าๆของตั้ม ซึ่งตัวของตั้มนั้นได้ทักแชทไปหลอกผู้หญิงคนอื่น เพื่อขอยืมเงินเกือบทุกคน ซึ่งตัวของกานดาก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของตั้มนั่นเอง และเมื่อเขาเข้าไปดูใน Facebook ของตั้ม เขาก็พบว่าตั้มโพสต์ข้อความเพ้อฝันอะไรเหมือนกานดาเลย ว่ารักเธอนะยอดดวงใจ ซึ่งนั่นไม่ใช่ฝีมือของตั้มแต่เป็นฝีมือของกานดาที่เธอนั้นแฮก Facebook ของตั้มเพื่อโพสต์ข้อความพวกนั้นเองหลังจากนั้นกานดาเธอก็ทักเข้ามาในเฟซของตั้มอีกและบอกว่าหนีไปไหนก็ไม่มีประโยชน์หรอกบอมจึงตอบกลับไปว่าจะตามราวีไปถึงไหนในเมื่อเรื่องมันจบไปนานแล้วยังไงก็ขอโทษที่ทิ้งเธอไปละกันแต่เราเริ่มชีวิตใหม่แล้วซึ่งกานดาที่คิดว่าตั้มนั้นตอบกลับมาเองเธอจึงตอบกลับมาว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นต่างหากล่ะเพราะมึงยังไม่หยุดพฤติกรรมเหี้ยๆที่หลอกเอาเงินคนอื่นและตอนนี้บัญชีสถิตจงเสถียรได้เงินไปเท่าไหร่แล้วล่ะกินกาแฟให้อร่อยนะซึ่งบอมนั้นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะจู่ๆโน้ตบุ๊กของเขาก็เล่นหนังโป๊ขึ้นมาเองแล้วก็ดังสนั่นลั่นล้านจนทุกคนนั้นมองมาที่บอมด้วยสายตาเดียวกันและตัวของกานดาเธอก็พูดขึ้นมาในคอมของตั้มว่าสถิตจงเสถียรหน้าด้านโกงเงินแล้วไปใช้ชื่อคนอื่นเอาเวลาโกงเงินคนอื่นไปทำมาหาแดกให้กระเพาะเน่าๆของมึงไหมซึ่งตัวของบอมนั้นเขาก็หันไปบอกกับทุกคนว่ามันไม่มีอะไรนะครับก่อนที่เขาจะเอาหูฟังมาเสียบไปที่โน้ตบุ๊กของเขาพอหนังโป๊มันก็ไม่ยอมหยุดเล่นแม้เขาจะปิดหน้าจอมันลงก็ตามและจู่ๆพนักงานร้านกาแฟเขาก็เรียกชื่อของบอมแล้วบอกว่ากาแฟอเมริกาโน่เย็นได้แล้วครับซึ่งตัวของบอมนั้นก็ไม่ได้สั่งนั่นเป็นออเดอร์ที่กานดาแฮก ไอ พี ที่นี่และทำการสั่งกาแฟให้กับบอมนั่นเองบอมเขาจึงรีบออกจากร้านกาแฟนี้แล้วก็โทรไปหาระแล้วบอกว่าเรื่องมันเริ่มจะไปกันใหญ่แล้วพี่ตอนนี้มีคนพยายามจะตามหาผมแทนมันแฮกจาก ไอ พี ของผมมาระจึงบอกไปว่าก็แค่ผู้หญิงคนเดียวเองจะทำอะไรมึงได้บอมจึงบอกไปว่าคือแม่งพยายามจะมาหาผมให้เจอระจึงบอกไปว่างั้นมึงก็ไปแจ้งตำรวจสิบอมจึงบอกว่าจะไปแจ้งได้ยังไงล่ะถ้าไปแจ้งเขาก็รู้หมดว่าผมนั้นโกงคนอื่นแล้วก็เรื่องโอนเงินด้วยซึ่งร้านนั้นก็งงว่าเรื่องโกงเงินอะไรวะบอมเขาจึงบอกกับร้านไปว่าคือเขานั้นเอาโปรแกรมที่ร้านให้มามาอัปเดตนิดหน่อยเพื่อไปแฮกเฟซคนอื่นเพื่อเอาเงินซึ่งก็ทำให้ร้านนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาบอกว่าเขาให้โปรแกรมนี้มาเพื่อให้บอมนั้นมาเล่นขำๆแต่ถ้าบอมทำแบบนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วเขากดวางสายไป ซึ่งหลังจากนั้นบอมก็กลับมาที่ห้องพักของเขาและเขาก็ได้พบกับซองเอกสารอะไรบางอย่างเมื่อเขาเปิดขึ้นมาดูก็พบว่านั่นเป็นพิกัด จี พี เอส ตำแหน่งห้องพักของบอมนั่นเองซึ่งบอมนั้นก็ตกใจมากเพราะนั่นเป็นฝีมือของกานดาเขาจึงรีบเข้าไปใน Facebook ของตั้มแล้วก็ทักเข้าไปที่ Facebook ของกานดาบอกกับกานดาไปว่าเรื่องนี้มันชักจะเลยเถิดไปกันใหญ่แล้วเราไม่ใช่ตั้มเธอเล่นงานคนผิดแล้วซึ่งกานดาเธอก็ตอบกลับมาด้วยหัวเราะที่ยาวมากแล้วก็บอกว่าคนที่ฉันกำลังคุยด้วยใช้รูปของตั้ม Facebook ก็ของตั้มแล้วจะให้คิดว่าหมาตัวไหนพิมพ์อย่าเลยมึงก็แสร้งปลอมตัวเป็นคนอื่นหาว่ามีคนพยายามแฮก Facebook มึงแล้วก็จบเนี่ยนะมึงหลอกกูไม่ได้หรอกกูรู้เรื่องของมึงกูรู้จริงๆตั้มหายไปไหน ทำไมไม่บอกเราบ้างและเรื่องราวก็ตัดมาที่หอพักของกานดาซึ่งณตอนนี้เจ้าของหอเขาได้พาตำรวจขึ้นมาในห้องพักของกานดาและเธอก็เล่าให้ตำรวจฟังว่ากานดาเธอจ่ายค่าห้องทุกเดือนแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของเธอตลอดแต่เธอนั้นไม่เห็นว่ากานดาจะออกจากห้องนี้เป็นเวลาสี่เดือนแล้วหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่บอมซึ่งบอมเขาก็กดวิดีโอคอลไปหาการดาเมื่อการดารับสายบอมก็พบว่าการดานั้นเขาอยู่ในห้องมืดๆแทบจะไม่มีแสงแล้วก็หลอนมากๆเขาจึงบอกกับการดาไปว่าคือเราไม่ใช่ตั้มเราแค่อยากจะบอกว่าเราขอโทษที่ทำเป็นเรื่องช่วยเลิกตามเราได้ปะแต่การดาก็ไม่ได้ฟังในสิ่งที่บอมนั้นพูดเธอกลับพูดเพ้อเจ้ออะไรก็ไม่รู้ว่ายิ่งทำแบบนี้มากเท่าไหร่รู้ไหมว่าฉันเจ็บมากแค่ไหนแต่เธอไม่เคยใส่ใจมันก็ถึงเวลาที่ฉันต้องเดินหน้าต่ออนาคตที่สดใสกำลังรอฉันอยู่ซึ่งบอมนั้นก็งงมากๆเขาจึงบอกการดาไปว่าเราขอโทษนะการดาเรื่องราวตัดกลับมาที่ตำรวจที่กำลังดูห้องของการดาอยู่ซึ่งทางพี่ตำรวจเขาก็เข้าไปในคอมพิวเตอร์ของการดาแล้วก็พบว่าตัวของการดานั้นจากประวัติที่คุยอยู่กับตั้มตัวของตั้มก็หายตัวไปแล้วก็มีใครสามารถติดต่อได้เหมือนกันเรื่องราวตัดกลับมาที่บอมการดาได้บอกกับบอมไปว่าเธอชื่อบอมใช่ปะนายเองก็หล่อดีนะซึ่งบอมเขาก็งงมากว่าการดานั้นรู้ชื่อเขาได้ยังไงบอมจึงถามไปว่ามึงรู้ชื่อกูได้ไงถ้ามึงยุ่งเกี่ยวกับชีวิตกูมากกว่านี้นะเว้ยกูจะไปแจ้งตำรวจการดาเขาจึงหัวล้อลั่นและบอกว่าคนที่โกงเงินชาวบ้านอย่างแกนะจะไปแจ้งตำรวจและเธอก็ค่อยๆคลานเข้ามาที่หน้ากล้องแล้วก็บอกกับบอมว่าบอมไม่ชอบเราบ้างหรอเราสวยไหมบอมและเธอก็พยายามเปิดหน้าเปิดตาแต่มันก็มืดมากๆจนบอมนั้นไม่เห็นอะไรเลยบอมเขาจะบอกไปว่ากูจะชอบมึงได้ไงกูยังไม่รู้จักมึงเลยการดาเธอเริ่มสติแตกแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาแล้วก็เพ้อออกมาว่าทำไมไม่เห็นมีใครรักฉันเลยและการดาเธอก็หยิบมีดคัตเตอร์ขึ้นมาแล้วก็กำลังจะทำร้ายตัวเองบอมที่เห็นแบบนั้นเขาจึงพยายามห้ามการดาและบอกให้การดาอย่าทำการดาเธอหยิบมีดขึ้นมาแล้วก็กำลังจะเชือดไปที่คอของตัวเองซึ่งบอมที่กำลังดูอยู่เขาถึงกับร้องลั่นด้วยความตกใจเขาจึงปิดโน้ตบุ๊กของเขาลงและเริ่มจะสติแตกเพราะเรื่องที่เขาได้เจอนั้นมันคืออะไรเขาก็ไม่รู้หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ดังมาจากห้องน้ำในห้องของเขาเขาจึงเดินออกไปดูเรื่องราวตัดกลับมาที่พี่ตำรวจพี่ตำรวจเขาเริ่มตรวจภายในห้องและสังเกตว่ามีกลิ่นเหม็นอะไรบางอย่างมาจากใต้ที่นอนของการดาเขาจึงเปิดผ้าปูที่นอนออกแล้วก็พบว่ามีรอยสีดำเหมือนรอยไหม้หรือรอยซากศพอะไรบางอย่างซึ่งเป็นรอยดำเหมือนเคยมีอะไรบางอย่างวางอยู่ตรงนี้ซึ่งมันก็คล้ายๆกับรอยของคนมากพี่ตำรวจถึงกับเอามือปิดจมูกด้วยกลิ่นเหม็นที่มันสาดเข้ามาเรื่องราวตัดกลับมาที่บอมซึ่งตัวของบอมเขาเดินมาถึงห้องน้ำเขาก็พบว่ามีกลิ่นเหม็นอะไรบางอย่างเข้ามากระแทกจมูกของเขา หลังจากนั้นเขาจึงนำมือถือของเขามาเปิดไฟฉาย แล้วก็ได้พบกับคราบเลือดที่กองอยู่บนพื้นเต็มไปหมด เมื่อเขาสาดไฟฉายเข้าไปในห้องน้ำเขาก็พบว่าการดามาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ และเธอก็คลานออกมาด้วยใบหน้าที่หลอนมากๆ ซึ่งก็ทำให้บอมนั้นถึงกับทรุดและถอยหลังลงไปนั่งชิดกับกำแพง ซึ่งการดาเธอก็ค่อยๆคลานออกมา จนทำให้บอมนั้นเห็นรอยมีดที่เธอนั้นปาดคอตัวเอง และเธอก็ยิ้มด้วยใบหน้าที่หลอน และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่การดา เธอมาอยู่ในห้องของบอม และดูว่าเธอจะมีความสุขกับการที่ได้อยู่ในห้องนี้มาก หลังจากนั้นเธอก็เดินไปหาบอมที่กำลังนั่งเล่นคอมอยู่ และเธอก็หยิบมือของบอมขึ้นไปพิมพ์บนแป้นพิมพ์ บนหน้า Facebook ของบอม ได้ตั้ง status ตามที่การดานั้นจับมือของบอมพิมพ์ว่า เชื่อในคำว่ารักแรกพบสบตา อยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะ ซึ่งบอมนั้นไม่ได้อยากพิมพ์เอง แต่ถูกการดานั้นบังคับให้เขาพิมพ์ หลังจากนั้นการดาเธอก็โอบกอดในตัวของบอม และบอมเขาก็ร้องไห้ออกมา แต่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าบอมเขาไม่มีสติ และเหมือนว่าเขานั้นถูกวิญญาณของการดานั้นครอบงำ และการดาเธอก็จับมือของบอม ตั้ง status Facebook ของบอมและการดาว่ากำลังคบกันอยู่ และเรื่องราวหนังสั้นข้อความจากการดาก็ได้จบลง ถ้าหลายๆคนกำลังงงอยู่นะครับ ว่าสรุปแล้วการดาเป็นคนหรือผีกันแน่ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังกันแล้วกันนะครับผมเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่บอม เมื่อเขานั้นทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย คือการแฮก Facebook ของคนนู้นคนนี้ เพื่อไปหลอกขอเงิน แต่วันหนึ่งเขากลับโชคร้ายที่เข้าไปแฮก Facebook ของตั้ม ซึ่งตั้มนั้นก็มีโจทย์อยู่มากมาย และโจทย์หลักๆของเขานั่นก็คือการดา ที่ตัวเจ้าของ Facebook ที่มีชื่อว่าตั้มนั้นไปหลอกเอาเงินเธอมาเป็นแสน จนเธอนั้นต้องทวงมาทักเอาเงินคืน และเธอก็เก่งในการแฮก ไอ พี คอมพิวเตอร์ด้วย จนเธอได้รู้ว่าบอมนั้น on Facebook ของตั้มอยู่ที่ไหน แม้บอมจะพยายามปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่ตั้ม แต่เขาแค่แฮก Facebook ของตั้มเท่านั้น แต่ตอนแรกดูเหมือนว่าเธอนั้นจะไม่เชื่อ แต่ดูเหมือนการดานั้น เธอจะมีอาการทางจิต จากที่เธอนั้นผิดหวังจากความรักที่ตัวของตั้มนั้นทิ้งเธอมา และเธอก็แฮกจนเจอที่อยู่ของบอม เมื่อบอมตัดสินใจวิดีโอคอลไปหาการดา เพื่อบอกกับการดาว่าเขาไม่ใช่ตั้ม และเขาไม่ได้หลอกการดาด้วย แต่ตอนนี้การดานั้นกลับไม่ฟังอะไรแล้ว เธอจึงบอกว่าเธอนั้นจะเริ่มต้นใหม่ ซึ่งคนที่เธออยากเริ่มต้นใหม่ด้วยนั่นก็คือบอมนั่นเอง แม้เธอจะรู้ว่าบอมนั้นไม่ใช่ตั้ม แต่เธอนั้นอยากได้ใครสักคนมาอยู่เคียงข้างกายเธอ ซึ่งตัวของบอมเขาก็บอกว่าเขาจะไปชอบเธอได้ยังไงล่ะ ในเมื่อเขาไม่รู้จักเธอเลย การดาเมื่อผิดหวังอีกครั้ง เธอจึงตัดสินใจหยิบมีดขึ้นมา แล้วก็ปาดคอของตัวเองต่อหน้าของบอม ซึ่งจู่ๆตัวของการดาก็มาปรากฏตัวที่ห้องของบอม ในสภาพที่เธอนั้นเพิ่งปาดคอเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเรื่องราวก็เผยให้เราได้เห็นว่าที่หอพักของการดา มีรอยของกานดาที่เธอนั้นฆ่าตัวตายในห้องและยังมีคราบซากศพของเธออยู่นั่นเองแต่ที่แปลกประหลาดก็คือทำไมในห้องของเธอกลับไม่มีโครงกระดูกของเธอเลยเหลือเพียงแค่รอยคราบศพเท่านั้นหรือเธอจะเป็นแม่มดหมอผีอย่างในหนังฝรั่งที่เราอาจจะเคยได้ดูกันมานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมวิเคราะห์นะครับผมแต่ถ้าใครหลายๆคนคิดต่างจากผมก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูสุดท้ายแล้วตัวของบอมเองเขาได้ถูกวิญญาณของกานดานั้นครอบงำและบังคับให้เขาโพสต์นู่นโพสต์นี่และขึ้น status ว่าแต่งงานกับกานดาและตัววิญญาณของกานดาเธอก็มาอยู่ที่ห้องของบอมซึ่งตัวของตั้มที่หายตัวไปเธออาจจะเคยโดนกานดาทำแบบนี้มาแล้วด้วยเช่นกันเพราะว่า status ที่บอมนั้นเข้าไปส่องใน Facebook ของตั้มก็พบว่าจู่ๆตั้มก็ขึ้น status เพ้อฝันสไตล์เดียวกับกานดาซึ่งเธอก็ทำแบบนี้กับบอมเหมือนที่เธอโพสต์ status เสียวๆใน Facebook ของบอมด้วยเช่นกันซึ่งเรื่องราวก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับผมเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้